สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับคุณครูต้น วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะครับ ในการใช้ห้องเรียนห้องเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ให้ความรู้ใช่ไหมครับและทำกิจกรรมของนักเรียนคุณครู มารยาทที่ นักเรียนจะต้องปฏิบัติต่อกันในห้องเรียนมันมีดังนี้ครับนักเรียน ข้อหนึ่ง เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนต้องเข้าเรียนให้ตรงเวลา วิชา วิชาอื่น ถึงวิชาเรียนก็ต้องรีบมาเรียนให้ตรงเวลาอย่าให้คุณครูรอ สอง ไม่นอนหลับในห้องเรียน สาม ตั้งใจเรียนถ้ามีข้อสงสัยควรซักถามครูทันที นักเรียนถ้ามีข้อสงสัยอะไรถามครูได้เลย แล้วครูก็จะตอบ สี่ เมื่อต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน แล้ว ไม่ควรพูดแทรกขณะที่ครูกำลังสอน ห้า ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียน ทีนี้ข้อห้าเนี่ยไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียนเนี่ย เรามันจะแบ่งเป็นข้อย่อยนักเรียนมันจะมีอยู่สี่ข้อย่อย ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ไม่พูดคุยเสียงดัง สอง ไม่ร้องเพลงหรือฟังเพลง สาม ไม่เล่นหรือหยอกล้อกันขณะครูกำลังสอน สี่ งดใช้อุปกรณ์และเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับนักเรียน ต่อไปข้อหก ข้อหกเนี่ยคือไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน เจ็ด ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่ง ถึงเรียน ถึง ถึงเรียนวิชานี้นักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนวิชา นี้ให้ เสร็จ แล้วก็วิชาอื่นเนี่ยเก็บเข้าใต้โต๊ะไปก่อนแล้วค่อยหาเวลาว่างทำ แปด ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ผนังห้องประตูหน้าต่างหรือพื้นห้องเรียนทำไมทำไม ถึงว่ามีข้อห้ามไม่ขีดเขียนโต๊ะหรือผนังห้องนักเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะทำให้ ห้องเรียนสกปรกโต๊ะเขียนหนังสือของนักเรียนก็สกปรกมันก็จะดูไม่สวยงาม ข้อเก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะครูกำลังสอนนี่เป็นการเสียมารยาทอย่างรุนแรง ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยเอาหนังสือการ์ตูน เอาของเล่นมาเล่นขณะครูกำลังสอน เป็นมารยาทที่ดีไหมครับเป็นมารยาทที่ไม่ดีข้อสิบ มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนเช่นให้เพื่อนดูหนังสือเรียนด้วย เมื่อเพื่อนไม่มีหนังสือเรียนเนี่ย นักเรียนควรทำอะไร ช่วยกันทำงานกลุ่มด้วยความเต็มใจและไม่เกี่ยงกันทำงานหรือไม่เอาเปรียบเพื่อน เมื่อเพื่อนไม่มีหนังสือเรียนนักเรียนควรแบ่งปัน ควรให้เพื่อนดูด้วย เมื่อเพื่อนไม่มีอุปกรณ์การเรียนเช่นดินสอยางลบไม้บรรทัด นักเรียนก็ควรจะแบ่งปันให้เพื่อนยืมได้ด้วย สิบเอ็ด เมื่อต้องการออกออกนอกห้องเรียนขณะครูกำลังสอน นักเรียนจะต้องต้องอะไรครับ ต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง เมื่อก่อนจะออกจากห้องเรียน สิบสอง เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของคุณครู ทำไมนักเรียนต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนอบรมกับคุณครูครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณครูเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ของนักเรียนบุคคลที่สอง ซึ่งเขาอบรมสั่งสอนก็เพื่อที่จะให้นักเรียนทำอะไรครับ ให้นักเรียนเป็นเด็กดี ให้นักเรียนเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณครู เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนก็ควรจะให้เกียรติคุณครู ไม่ว่าจะเป็นครูประจำชั้น คุณครูพิเศษทุกท่านด้วย สิบสาม ทำงานส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลา ทำงานส่งตามกำหนดให้ตรงเวลาไม่ค้างงานครูสั่งงาน วันนี้ให้ส่งวันพรุ่งนี้ นักเรียนก็จะต้องส่งวันพรุ่งนี้ สิบสี่ ช่วยการรักษาความสะอาดของห้องเรียน เมื่อเรามาเรียนแล้วเราก็อย่าทำให้ห้องเรียนสกปรก เมื่อห้องเรียนสกปรกเนี่ยนักเรียนจะต้องอะไรครับ จะต้องช่วยกันทำความสะอาดห้อง ช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องได้อีกด้วย ใช่ไหมครับนักเรียน